สวัสดีครับ ช่อง 7 HD นำคุณผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสดศึกฟุตบอลไทยลีก1นะครับก็เป็นเกมนัดที่ 15 ของฤดูกาลเลยครับพาคุณผู้ชมมาที่ SCG Stadium ครับเกมระหว่าง SCG เมืองทองพบกับสุพรรณบุรี FC
ทั้งสองทีมอยู่โซนล่างของตาราง สถานการณ์ไม่ค่อยจะดีนักนะครับ เราไปดูรายชื่อผู้เล่น 11 คนแรกครับ
เอาละครับเกมเริ่มแล้วครับ SCG เมืองทองอยู่ในชุดสีแดงดำแล้วครับบุกจากซ้ายไปขวาครับส่วนสุพรรณบุรีครับวันนี้ มาในชุดทีมเยือนสีเขียวเลยครับ ราชนาถให้มา ปาเดชาออกขวามาครับแล้วเบิ้ลเร็วลูกนี้เอ้าสกัดไม่ดีแล้วยิงเลยครับโอ้โหสมพรยศต้องทุบทิ้งออกมายังได้อีกทีหนึ่ง ทางซ้ายครับ จิรวัตรเปิดขึ้นหน้ามาเอเลียโดวิ่งสอดมาแล้วครับแล้วหลุดมาปาดเข้ามาโอ้โหลูกนี้มันย้อนหลังนิดเดียวครับ โอ้โหพาทริกไรเชลยังได้อยู่ไรเชลเปิดหักเข้ามาแล้วสมพรยศออกมาขวาได้ครับโอ้โหเกือบไป แล้วเป็นสูตรหรือเปล่านี่ครับแล้วหยอดเข้ามาโคกลูกนี้โอ้โหโดนไม่ดี พยายามจะ ชูไม้ชูมือเลยครับว่าน่าจะได้เตะมุม
เปิดเข้ามานะครับ ขึ้นโหม่งแย่งกันไปโดนจิรวัตร ของ
บอลทุ่มสั้นๆครับเล่นใกล้ๆกับมิซาเยฟแต่เปิดเข้ามาลูกนี้เอ้าแล้วมาไม่ให้เสียงกันครับเกือบไป
สุพรรณบุรีนี่เป็นต่างชาติหมดเลยนะครับเรเชล เอริอันโด แล้วก็เฟลิเป้
ธนากรเปิดขึ้นหน้ามาอะไรครับแต่เจอโอ้โหแล้วพลิกสวยมากครับแล้วให้มามิสเยฟยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยไปแล้วครับ 1-0 ครับ SCG เมืองทองขึ้นนำสุพรรณบุรีครับอย่างรวดเร็ว ยิงนี่ต้องบอกว่า นิ่งมากครับยิงเสาแรก
บอลยาวขนาดเส้นมาครับโฉบมาสวยครับดาแลเนี่ยครับพอหมุน หลุดมาหันหน้าได้โล่งเลยครับ แล้วจ่ายสวยมากเนี่ยครับสวยตั้งแต่ตรงนี้นะครับดาแลพลิกให้มาจับหนึ่งทีแล้วแปร ลูกบอลอยู่ข้างหน้ายิงยากนิดนึงแต่ว่า ใกล้ประตูแล้วนะครับ เนี่ยครับมิสเยฟกระแทกนิดเดียวก็เสียบเสาเข้าไป
สับหลอกอยู่เปเป้แล้วมา วนกลับมาเป็นพาทริกไรเชลนะครับเปิดยอดเข้ามามงลูกนี้มาโดนไม่ดีครับ นะครับพลิกได้แล้วให้ออกซ้ายมาจับแล้วซ้ายยิงโอ้โหตรงตัวอีกแล้วครับ พาทริกไรเชลครับ
โอกาสที่ดีที่สุดของสุพรรณบุรีครับโอ้โห จะแจ้งเหลือเกินครับ แม่
นะครับลุยขึ้นมาทางซ้ายแล้วเปิดทักลูกนี้ยิงเรียบร้อยเลยครับ 2-0 ครับโอ้โหอย่างเหนือเลยครับลูกนี้ ได้แล้วครับ โอ้โหเนี่ยครับใช้โอกาสไม่เปลืองครับแล้วพอมีโอกาส ทำได้เลยครับ
โอ้โหเดี๋ยวดูภาพช้าจะเห็นนะครับว่าดาแลเนี่ยอยู่เสาสองครับแต่พอบอลถึงเส้นหลังเนี่ยเขาสปีดแซงขึ้นมาครับ โฉบมาถึงก่อนแล้วก็ดีดลูกนี้เข้าไป ลูกนี้เหนือชั้นมากๆดูนะครับ พิชาลุยขึ้นมาแล้วไหลต่อมาอีกทีเนี่ยครับจากด้านหลังโฉบมาด้านหน้าครับ โอ้โห เรียกว่าอ่านเกมขาดเลยนะครับดาแล แล้วยิงลูกนี้ ไม่ธรรมดาครับ ลูกส้นนะครับ โอ้โห
แล้วรัชนะเหมือนจะหลอกยิงเลยครับโอ้โหแต่สมพรยศไม่พลาดครับ อ่านขาดครับพุ่งมารับไว้ได้ มาที่ บาลินี่ครับ ทิ้งขึ้นหน้ามาน่ะ ดักไว้ได้ แล้ววงศกรเปิดมาโคกดูนี่เรียบร้อยเลยครับโอ้โห 3-0 ครับโอ้โหนี่ลูกโขกของมีซาเยฟลูกนี้นี่ มุมดิกเลยครับโอ้พาทริกเดโต้ได้แต่หันไปมองครับไปไม่ถึงเลยครับ
ทิ้งบอลมาครับแต่แลขึ้นไปเล่นไม่ได้นะครับ แต่มีตัวเติมขึ้นมาด้านขวาครับวงศกรครับโอ้โหโยนดีเหลือเกินโค้งมาแบบนี้ มีสเยฟสะบัดเข้าไปครับมงไม่ง่ายนะครับจังหวะนี้
โอ้โห จังหวะ เข้าใส่ปานิชาวงศกรครับ เอาอะไรครับมาเดี๋ยวต้องดูว่ามันเป็นช็อตไหนนะครับ
โอ้โห ถ้า จากเมื่อสักครู่นี้ครับจังหวะเข้าบอลของวงศกรเป็นใบเหลืองไปแล้วนะครับ ปานเดชาเนี่ย เหยียดเท้าขวามาคลองบอลนะครับดูนะครับ ตรงนี้แหละครับ
เนี่ย
โอ้โห
ครับเรียบร้อยเลยครับโอ้โหสุพรรณบุรี ไปกันใหญ่เลยครับมาท้ายครึ่งแรก
ดูสิครับ
แล้วผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งแรกครับเป็นเอสซีจีเมืองทองที่นำสุพรรณบุรีอยู่3-0นะครับในครึ่งแรก เกมครึ่งหลังเริ่มแล้วครับ สปีดขึ้นมาทางซ้ายอาแล้วครับแตะหนีมาได้จังหวะแรกเข้ามาในเขตโทษแล้วคืนกลับมาเฟรเป้ยิงโอ้โหโดนไม่ดีครับกสิเดชแทงทะลุช่องเอเลียนโดอ้าวไม่มีธงครับเอเลียนโดหลุดเข้ามาข้างในมีเฟรเป้โอ้โหเปิดลูกนี้ กลับมาได้ครับพิชาให้มาเบิ้ลมาอาแล้วครับแล้วให้มาพิชาลูกนี้หลุดเข้ามาบิวกัดโอ้โหแล้วจิ้มทิ้งออกไปได้จังหวะสุดท้าย เฟลิเป้ครับเจอวัฒนาเฟลิเป้หันหน้าเข้ากรอบแล้วอ้าวมาที่เอเลียนโดพลิกแล้วยิงโอ้โห ยิงโดนไม่ดีครับ เปิดมาแล้วโขกลูกนี้โอ้โหข้ามคานนิดเดียวครับ โอ้โหจังหวะขึ้นมาวัฒนา
ลอยโด่ขึ้นมาคนเดียวเลยครับ
แล้วปั่นเข้าไปลูกนี้เอ้าบอลสุดท้ายอเลฟคืนมาเอเลโนยิงโอ้โหชนคานครับโอ้โหไม่ได้ มาผู้เล่นเอสซีจีเมืองทองพยายามจะฟ้องว่าแฮนด์บอลครับแต่ผู้ตัดสินไม่ได้เป่านะครับ
ดูลูกยิงของเอริอันโดรก่อนครับ หมดสิทธิ์แล้วครับสมพรยศแต่ว่าบอลไปชนคาน
สุพรเราปั่นโอ้โหเกือบเสียบใต้คานครับมากรวิทย์แตะหนีมา กรวิทย์เข้ากลางมาดาเลแล้วยกมาลูกนี้สวยมากครับแล้วหลุดมาแตะมาลูกนี้โอ้โห ปรเมศครับ แล้วไปเสียฟาวล์เปิดมาลูกนี้อ้าวแล้วเก็บจังหวะนี้เรเชลหลุดแล้วยิงแล้วครับไล่ขึ้นมาเป็น1-3โอ้โห ทางด้านวัฒนากรเลยครับที่จังหวะสุดท้ายพยายามจะจิ้มแล้วไม่โดน เอาละครับได้ประตูไล่ขึ้นมาเล็กๆครับ1-3
เบียดเข้าไปผิดจังหวะนะครับ เสียประตูเลยเนี่ยครับ ปัญหาของ SCG เมืองทองในครึ่งหลังนะครับคือ สมาธินะครับแล้วก็ความเข้มนะครับ หายไป สุพรรณบุรีเนี่ย ตามหลัง3ประตูแต่ยังตั้งใจเล่นอยู่นะครับแล้วก็ได้รางวัลไป
พรเจอสุภวี สุพรเปิดข้ามมาแล้วดาเลตมงเลยครับโอ้โหติดเซฟ โอ้โหนี่ทิ้งตัวพุ่งมงเลยครับ กรวิทย์ยกข้ามมาแล้วโคกโอ้โหไม่เข้ากรอบครับมา ดาแลครับไม่ได้ประตูที่2ตัวเองครับและเป็นประตูที่4ของเมืองทอง
โอ้โหเต็มๆเลยครับ โอ้โหถ้าตรงกรอบเข้าแน่นอนเพราะว่าเดโต้หมดสิทธิ์แล้วนะครับ
กสิเดชอ้าวโอ้โหแล้วยังไงครับกรวิทย์เปิดมารีบไปหน่อย ก็ทดครบแล้วครับแล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมครับ SCG เมืองทองครับเปิดบ้านเอาชนะสุพรรณบุรี FC ไป 3-1 นะครับเก็บ3แต้ม
We are sense.